วันนี้นะคะปุ้ยก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างตัวเพจให้สมบูรณ์นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 6 องค์ประกอบ อันนี้ปุ้ยเน้นก่อนนะคะว่า วิธีการสร้างตัวเพจตรงนี้ที่ทำให้สมบูรณ์เนี่ยเฉพาะที่เป็นสินค้าเครื่องสำอางอาหารเสริมเท่านั้นนะคะ ที่จะต้องจัดองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยให้สมบูรณ์เพราะว่าการแข่งขันสูงมากนะคะ แต่ถ้าเป็นสินค้าตัวอื่นที่ เราเนี่ยไม่ต้องการที่จะขายในระยะยาว หรือเอาแบบฉาบฉวยนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะมีทั้ง 7 องค์ประกอบนี้ แต่ถ้าเรานะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายเพิ่งจะมาเป็นหรือว่า เพิ่งจะเข้ามาในวงการนี้จะมาเปิดเพจใส่ปกใส่โปรไฟล์แล้วจะยิง ad เลยแบบนั้นลูกค้าเจ็บมาเยอะโดนมาเยอะนะคะ ถ้ามีข้อมูลไม่สมบูรณ์ตามนี้เขาก็อาจจะตัดสินใจที่จะไปซื้อเพจอื่นก็ได้ เพราะว่าเพจอื่นเขามีดีกรีที่ดีกว่า พอเข้าใจไหมคะ หลายคนบอกว่าทำไมเขาไม่ซื้อฉัน แล้วอะไรมาทำให้คุณน่าดึงดูดพอที่จะซื้อเข้าใจไหม เพราะว่าเราเป็นแม่ค้าหน้าใหม่เราก็ต้อง เอาตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุดเอาให้อยู่นะคะ ความจริงแล้วมันมีประมาณ 4 หมวดใหญ่ๆ วันนี้ปุ้ยขอเอาส่วนหนึ่งมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะ แล้วก็จะยกตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ จากเพจ ของ ดังๆ เพจดังๆที่เขาแบบว่า ขายของได้เยอะๆ เป็นพวกประเภทแบรนด์ดังแบรนด์ใหญ่นะคะ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ อย่างแรกเลยนะคะ วันนี้ถ้าเราเปิดเพจเนาะ เพจที่เราเนี่ยต้องการที่จะ เป็นไงเอ่ย ต้องการที่จะ มีทั้ง6องค์ประกอบ เอาไป recheck เพจตัวเองด้วยว่าตอนนี้ก่อนจะยิง ad น่ะมีทั้ง7องค์ประกอบนี้ยัง ถ้ายังไม่มีแล้วขายพวกอาหารเสริมเครื่องสำอาง ปุ้ยแนะนำเลยว่าอย่ายิง ถ้าคุณยิงนี่คุณมีโอกาสที่จะปิดการขายไม่ได้ เงินละลายแม่น้ำนะคะก็มาบอกกันนะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งกันก่อน นั่นก็คือหัวข้อโปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์ วิธีการที่จะรู้ว่าโปรไฟล์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเนี่ยจะเปิดโปรไฟล์ของเพจ แล้วก็พาสังเกตไปทีละหัวข้อ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ นำไปทำได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยนะคะ เปิดไปเพจนี้ละกันนะคะ เปิดไปเพจนี้ละกันเนาะ ตัวนี้เพจตัวนี้นะคะ เพจตัวนี้ค่ะก็จะเป็นเพจตัวอย่างที่ปุ้ยจะทำให้ดูเนาะเพราะว่า QPage เนี่ยเป็นเพจหนึ่งที่ขายเครื่องสำอางอาหารเสริมได้ มียอดขายที่ดีมากๆเพราะว่าเขามีการทำการตลาด ในช่องทางต่างๆเยอะแยะมากมายก่อนที่เขาจะมาทำเพจแต่ว่าพอเขามาทำเพจแล้วเขาก็ทำได้ดีดังนั้นปุ้ยอยากจะให้เพจเนี้ยเป็นแนวทางหรือเป็นตัวอย่างให้เราเนี่ยลองทำดูนะคะว่าเป็นยังไงตัวแรกเลยที่ปุ้ยบอกว่าตัวโปรไฟล์เห็นไหมคะตัวเนี้ยก็คือตัวโปรไฟล์ที่จะเอามาเขาเรียกว่าไงคะเป็นตัวบ่งบอกว่า เพจเนี้ยขายอะไรเป็นยังไงเห็นไหมคะว่าเขาอ่ะใช้รูปโปรไฟล์ที่เรียบง่ายก็คือเป็นรูปดอกไม้แล้วก็มีอักษรเขียนเล็กๆว่า QPage แล้วก็เป็น background สีม่วงองค์ประกอบไม่รกเลอะเทอะนะคะถ้าเป็นเพจที่เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูโปรไฟล์ที่ยังไงอะ ที่มันไม่โอเค ที่มีตัวหนังสือเยอะๆรกๆอ่ะเอาจริงๆนะคะเวลาที่คนเราจะ ปุ้ยจะบอกเนาะว่าคนเราเนี่ย จะสามารถที่จะ อันนี้ก่อนนะคะ การที่คนเราอ่ะจะสามารถ โอเคนะคะการที่คนเราอ่ะจะสามารถ สร้างโปรไฟล์ให้คนจดจำได้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโปรไฟล์ที่เรียบง่ายหรูดูดีนะคะแต่ถ้าเป็นแบบเอาสมมติว่าเราจะขายอาหารเสริมเราลองพิมพ์คำว่าอาหารเสริมขึ้นมาก็ได้ค่ะแล้วเราไปดูโปรไฟล์ของอาหารเสริมที่เขาเนี่ย ได้เรื่องเลื่อนลงมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเนาะเดี๋ยวปุ้ยจะคลิกคำว่าเพจเราก็จะเห็นเลยอันเนี้ยก็ดีเป็นรูปสินค้าไปเลยนะคะมันก็ทำให้ สะดุดตารู้เลยว่าขายอะไรแบบนี้ก็โอเคนะคะแบบรับผลิตอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยนะคะรับผลิตอาหารเสริม เนี่ยเห็นไหมคะรับผลิตอาหารเสริมเนาะ เนี่ย ก็โอเคนะคะอันนี้ก็โอเคเนาะหรือจะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยก็ ตัวเล็กเกินไปรกเกินไปนะคะ เนี่ยเราสามารถดูเป็นแนวทางได้เลยนะยิ่งอันนี้เห็นไหมคะเป็นออร์แกนิกเห็นไหมคะ เห็นไหมว่าโปรไฟล์ของเขาเนี่ยเป็นไงคะ ดีมากๆใช่ไหม เนี่ยดีมากๆใช่ไหมคะรูปโปรไฟล์เขาอะ นะคะรูปโปรไฟล์เขาอะเห็นไหม เนี่ย เขาก็จะแบบเรียบง่ายมีตัวอักษรไม่เยอะนะคะเราก็สามารถที่จะไปสังเกตวิธีการแบบนี้ก็ได้ว่าเราขายสินค้าอะไรเราก็พิมพ์ชื่อสินค้าของเราไปเลยเช่นครีมหน้าใสอย่างเงี้ยเราพิมพ์ว่าครีมหน้าใส เราพิมพ์คำว่าครีมหน้าใสมันก็จะขึ้นมาเลยแบบนี้ไม่ดีนะคะแบบนี้ไม่โอเค เนี่ยแบบนี้ไม่โอเค เพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวหนังสือเยอะแยะเต็มไปหมดคนไม่สนใจนะคะเป็นแบบนี้ก็ไม่โอเครกเกินไปแบบนี้ก็หน้าชัดบ่งบอกถึงหน้าอันนี้ก็ไม่โอเคนี่ไม่โอเคเลยลองไปเช็คโปรไฟล์ตัวเองว่าเป็นอย่างนี้ไหม นะคะถ้าเป็นก็คือให้เปลี่ยน เนาะ ทีนี้เรามาดูอีกหัวข้อหนึ่งหัวข้อที่2ก็คือ หัวข้อ ตัวนี้นะคะ หัวข้อตัวนี้ เนาะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อที่2ตรงปกของเพจเหมือนกันปกของเพจ เราใช้เป็นแบบไหนยังไง นะคะเราใช้เป็นแบบไหนปกของเพจมันจะต้องเป็นปกที่บ่งบอกมีช่องทางการติดต่อหรือว่าบ่งบอกว่าเพจนั้นเนี่ย ขายอะไรทำอะไรอยู่เป็นยังไงแม่ค้าทำอะไรถ้าไลฟ์สดไลฟ์ช่วงไหนยังไงนะคะเราก็สามารถที่จะมาดู ที่เพจเดิมได้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือดู Q Page เป็นตัวอย่างซึ่งมันก็โอเคมากเนาะ โอเคไหม นะคะตรงนี้นะคะ Q Page เราก็พิมพ์ได้ตามนี้ เราดูหรือเราสามารถพิมพ์ตามสินค้าเราสามารถดูไอเดียจากแถวๆนี้ได้นะคะแถวๆนี้ได้นะ เนี่ย แถวๆนี้เราพิมพ์ค้นหาปุ๊บแล้วเราก็กดดูไอเดียเหล่านี้นะนะคะตรงเพจเห็นไหมคะ เราสามารถกดดูตรงเพจได้เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเขาทำยังไงกันเขาเป็นแบบไหนเนาะ เนี่ย Q Page เห็นไหมคะเขาก็ใช้วิธีการเป็นไง ก็บอกไปเลยว่าสินค้าอะไรยังไงเรียบง่ายดูดีใช้กิมมิค2สีแค่นั้นไม่เอาเยอะเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยวันเนี้ยเรา เอาภาพใหญ่เกินไปไหมหรือว่าภาพเป็นยังไง ภาพเป็นแบบไหนสมมติว่าขายยาลดน้ำหนัก พี่จะพาดูเพจที่เขาทำปกสวยแล้วก็ปกไม่สวยเปรียบเทียบกันแล้วมาดูว่าของเราเป็นแบบนั้นไหมนะคะ เนี่ย ปกไม่สวยเลยอ่ะในกรณีเนี้ย อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบปกธรรมดาพื้นๆทั่วไปแต่ก็ไม่รกมากทำให้รู้ว่า อันเนี้ยโอเคแต่ลองแบบไปดูปกที่เขาแบบมีคนเข้าถึงเยอะๆอันนี้มีคนถูกใจเท่าไหร่อ่ะ มีคนถูกใจ 65,000 นะคะ ก็พอสมควร นะคะอ่ะเราเอายาลดน้ำหนักปึ๊บ เราก็เลื่อนลงมาดูสมมุติว่าเอานี้ก็ได้โปรตีนลดน้ำหนัก เราก็ดูว่าปกเขาเป็นยังไงอันนี้เขาทำปกเป็นวิดีโอสวยมาก เป็นไปได้ไหมว่าเราจะทำปกวิดีโอแบบนี้เหมือนกันนะคะอันนี้คนก็ติดตามประมาณ 3,500 แต่ว่าดูเขาทำเป็นวิดีโอสั้นดูสิน่าสนใจมากๆเลยโปรตีนลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำออกมาใช่ไหมคะมันก็น่าทานอ่ะวันเนี้ย เราขายแบบ ครีมหน้าใสยาลดน้ำหนักเราทำเป็นคลิปวิดีโอแบบเขาให้สวยๆแบบเขาได้ไหมหรือว่าเราไปใส่กระดาษธรรมดาแบบนี้มันก็ไม่ work ใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็ดูไอเดียของเขาหลายๆอันอันนี้สวยไหมถ้าเรามองตาเปล่าเราอยากซื้อไหมคะเราก็ไม่อยากซื้อ ถามกลับไปว่าวันเนี้ยเราทำปกแบบเนี้ย หรือเปล่าถ้าแบบนี้ลูกค้าก็อาจจะไม่อยากจะซื้อเรานะคะ ประมาณนั้นเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูไอเดียได้หรือว่าเรามาดูเพจนี้ก็ได้เนี่ยดีท็อกล้างสารพิษอันนี้เป็นภาพอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าสนใจเนาะแต่ว่าคนก็ติดตามเยอะนะคะอาจจะเขามีตัวตนเขาสร้างตัวตนก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ แต่ว่าถ้าเราแบบ ยังไม่มีตัวตนเลย นะเราก็อาจจะมาดูไอเดียเพจตามเนี้ยนะคะดูว่าเพจนั้นเนี่ยมีคนคอมเมนต์อะไรเยอะไหมถ้าไม่มีนี่ก็เราอย่าเอาของเขาเป็นต้นแบบเนาะประมาณนั้น บางคนเนี่ย สมมติดูเนี้ย เนี่ยเขาก็ทำน่ารักดีปกอ่ะเห็นไหมคะเราก็อาจที่จะแบบปรับปกแบบเนี้ยให้น่ารักน่าสนใจก็ได้เนาะประมาณนั้น ทีนี้ ก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะปุ้ยจะแนะนำอีก หัวข้อที่เหลือเนาะที่ เล่าให้ฟัง นะคะนั่นก็คือชื่อเพจ สร้างชื่อของผู้ใช้คุมโทนสีของเพจยังไงสร้าง character นิสัยยังไงรีวิวดาววิจารณ์นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะรอยหรือว่าแกะเพจที่เขาทำได้ดีเขาทำแบบไหน ยังไงวันนี้แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ อีก 4 หัวข้อที่เหลือนะคะ แล้วก็ มาดูกัน หวังว่าเนื้อหาวันนี้เพื่อนๆจะได้นำไปปรับเพจของตัวเองสำหรับสาย ลดน้ำหนักอาหารเสริมเครื่องสำอางนะคะ เพราะว่ามันมีการ สู้แข่งขันกันสูงมาก ดังนั้นถ้าเราสามารถปรับตรงแค่2ข้อนี้ให้มันดีอะค่ะ มันก็สามารถจะทำให้ลูกค้า เนี่ยเข้ามาที่ร้านเราได้เพิ่มมากขึ้น เวลายิงแอดมันก็น่าสนใจมากขึ้นดีกว่าเรารีบยิงออกไปแต่โปรไฟล์เราก็ยังเฉยยังเชยอยู่ปกของเพจแล้วก็ยังไม่สวยเลยอะไรเงี้ย มันก็ทำให้คนเนี่ยเลื่อนหนีได้เนาะประมาณนั้นนะคะ